ลอยกระทง
เออ ข้าง
ศาสนาพราหมณ์
น่ากลัวจังเลยอะ
น่ากลัวไหม น่ากลัวจังเลย
ที่ว่าหนูเป็นช้างอะ
เพื่อเป็นการบูชาแก่เทพเจ้าทั้งสามองค์ ได้แก่ พระอิศวร
น่ากลัวเนาะ
พระนารายณ์ และพระพรหม
ทำเสียงน่ากลัวด้วยอ่ะ
ซึ่งจะจัดเป็นพิธีบูชาลอยประทีปในวันขึ้น
เฮ้ย กลัวไหม เฮ้ย กลัว กลัวจังเลย เอา อะไรจมอ่ะ
ของชาวพุทธนั้น
อะไรจม
มีตำนานเกี่ยวกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12
ทำไมมันโคลงเคง โคลงเคง น่ากลัวจัง
ไม่ว่าจะเป็นการลอยกระทง
เว้ย มีอะไรด้วยน่ะ
ทำไมน่ากลัวจัง
เสียงก็น่ากลัวจังเลย เสียงมันนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไร
และรอยพระพุทธ
อะไรอ่ะ เออ น่ากลัว
ได้นำ
เฮ้ย น่ากลัวไหม
พระพุทธองค์
น่ากลัว
ซึ่งประทับอยู่ใต้ต้นโพธิ์ริมฝั่ง
เสียงก็ไม่พูดให้นิ่มนวลนะ เสียงเขาน่ากลัวมาก
หลังจากที่พระพุทธเจ้าทรงเสวยเสร็จ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ถาดมาลอยน้ำ
เอ้ย อะไรอ่ะ
โดยตั้งสัตยาธิษฐาน
อะไรอ่ะ
ว่า
อะไรล่ะคะ
เสียงน่ากลัว น่ากลัว
เนี่ย กลัวไหม
ขอให้ถาดนี้ลอยทวนน้ำขึ้นไป
น่ากลัว
ปรากฏ
น่ากลัวจังเลย เฮ้ย
สะดือทะเล
เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ
ไปถูกหางของพญานาค
ทำไมจมอ่ะ อ้าว ลงไปแล้ว เอา
เฮ้ย
ปาน
อะไรอ่ะ
พญานาค
อะไรจ้ะ
เพื่อเข้าเฝ้าพระองค์
น่ากลัวจัง
และได้ขอให้พระพุทธเจ้า
เฮ้ย คือพญานาคลูก เขาเรียกว่าพ